ข้อดีที่ 5 นะครับ ปล่อยสายระบายไอทิ้งแล้ว จะช่วยป้องกันปัญหาเครื่องยนต์ overrun ได้นะครับ หลายๆ คนก็จะงงข้อนี้ครับว่ามันช่วยป้องกันได้ยังไงครับ เรามาดูกันนะครับ กรณีที่เครื่อง overrun นะครับ ระบบนะครับจะตัดระบบการทำงานของทุกอย่างของเครื่องยนต์นะครับ พวกหัวฉีดครับตัดการจ่ายน้ำมันคือระบบทุกอย่างครับคืออยู่ในโหมด off หมดนะครับ แต่ที่เครื่องมัน overrun ได้มันเกิดจากอะไรครับ เกิดจากน้ำมันเครื่องนะครับ ที่มันวนกลับมานี่ครับ เหตุผลที่มันวนได้นะครับ ก็คืออะไรครับ ระบายไอนี่ครับมันต่อไว้หน้าปากเทอร์โบถูกต้องไหมครับ ระบายไอมันต่อไว้หน้าปากเทอร์โบ เวลาเครื่อง overrun นี่ครับคือเทอร์โบทำงานเต็มที่เครื่องยนต์ทำงานเต็มที่นี่ครับมันจะดูดน้ำมันเครื่องจากห้องเครื่องเรานี่ครับดูดออกมาเป็นเชื้อเพลิง แทนน้ำมันดีเซลที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงใช่ไหมครับ ถึงระบบนี่ครับมันจะตัดการจ่ายทั้งหมดออกหมดแล้วใช่ไหมครับ แต่นี่ครับถ้าเทอร์โบมันยังทำงานเครื่องมันยังทำงานนะครับทำงานเต็มที่นะครับมันจะดูดระบายไอ